สวัสดีครับ วันนี้อยู่กันใน Game All Star Tower Defense X นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนลง Trial โดยการใช้เพียงแค่ สาม ตัวละครนะครับ ตัวละครแรกคืออุคิโอล่านะครับ อันนี้ขอแนะนำให้เป็นเลเวล แปดสิบ นะ และต้อง Evo แล้วด้วยนะครับ ถึงจะลงไหวนะ แล้วก็ตัวที่สองนะครับ เป็นตัวเงินนะครับ ขอให้เป็นเลเวล แปดสิบ เช่นกัน แล้วก็ขอเป็น Of My Dust นะครับ ไม่งั้นเงินมันจะไม่พอนะ แล้วก็ตัวที่สามขอเป็นตัวที่มันตัดเกาะได้อะตอนนี้ผมจะใช้มาเป็นโซโลนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนว่าตั้งค่ามูมูยังไงนะครับ ให้มันสามารถ AFK ได้นะ อย่างแรกเลยเออให้เรามาที่การตั้งค่านะครับ การตั้งค่าผมก็จะตั้งค่าประมาณนี้เลยนะ ผมจะตั้งเป็น iPad นะครับ แล้วก็อย่างต่อไปนะครับ กดมาที่คีย์บอร์ดทางขวามือนะครับ แล้วก็เลือกเป็น พี ซี นะ อันนี้นะครับ อันแรกเลย มันจะได้แบบเดินด้วยแบบเหมือนใช้คอมปกตินะครับ แล้วก็อย่างต่อไปนะครับ คือการที่เราจะตั้งนะครับ ให้เรากดที่รูปเมาส์อันนี้นะ แล้วก็กดที่การตั้งค่านะครับ แล้วก็กดอันนี้นะครับ เรื่องการสตาร์ทนะครับ ให้เราเลื่อนลงมาหาคำว่าสตาร์ทนะ แล้วก็กดตั้งค่าอะไรก็ได้ว่าเราอยากให้ปุ่มตรงคีย์บอร์ดเราเป็นปุ่มเปิดปิดอะไรนะครับ แล้วก็กดเซฟไปเลย กดเซฟ โอเค ถ้าเราอยากเริ่มแล้วกดตรงนี้นะ นี่มันจะขึ้นมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันในดันเลยนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็เข้ามาแล้วนะแนะนำให้หันหน้ามาทางนี้นะครับ แล้วก็มายืนที่ก้อนหินก้อนนี้เลยนะ แล้วก็ขยายหน้าจอให้สุดนะครับ ให้มันเห็นหินทั้งหมดนะครับ แล้วก็อย่างแรกนะครับ เราจะเริ่มตั้ง macro เลยนะ เราจะกดปุ่มอันเมื่อกี้ที่เราตั้งไว้นะครับ ผมของผมเป็น เอฟ แปด นะ กด เอฟ แปด ปึ๊บ มันจะเริ่มอัดแล้วนะครับ แล้วก็ให้เรากดวางตัวเลย วางตัวเงินก่อนนะครับ แล้วก็กดเริ่มเลยเราวางแถวล่างนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเพื่อมันจะไปโดนการ์ดนะ แล้วก็กด speed นะครับ แล้วก็รอนะ wave สองนะครับ เราก็จะวางตัวเงินเพิ่มนะครับ เป็นสามตัวนะ ตอนนี้ตัวเงินมีทั้งหมดสามตัวแล้วนะครับ แล้วก็ wave ที่สามนะครับ เราจะเริ่มทำการวางอุคิโอลาแล้วนะครับ ตรงนี้เลย อ่า ตรงนี้ แล้วก็เราก็จะวางเงินต่อนะครับแล้วก็รอนะ แล้วก็ wave ที่สี่นะครับ เราจะมาวางอุคิโอล่าตรงนี้นะครับ อีกตัวหนึ่ง แล้วก็เราจะวางอีกตัวหนึ่งข้างล่างนี้นะครับ ตึ๊ช แล้วก็จะเลือกการ์ดนะครับ แล้วเราก็จะอัพตัวเงินนะ ค่านาทีไปก่อน เราจะอัพอุคิโอล่านะครับ รอบละทีนะครับ ตัวละทีนะ พออัพเสร็จปุ๊บ เราก็จะมาอัพตัวเงินต่อนะครับ อัพให้เป็นขั้นสองทั้งหมดเลยนะ แล้วก็ต่อไปนะครับ อันอัพเป็นขั้นสองนะครับ อัพไปเลย เราต้องเรียงมาเรื่อยๆนะครับ เรียงจากซ้ายไปขวานะ แล้วก็อัพตัวเงินต่อ อัพให้เงินหมดเลยนะครับ อัพเงินไปเรื่อยๆเลยอย่างเดียว wave แปดนะครับ ตัวเงินเราต้องตันทั้งหมดนะทุกคน เราอัพไปก่อนเลย ต้องอัพให้ตันให้หมดนะ wave ต่อไปอันนี้เราต้องตันแล้วนะครับ อัพไปเลย อัพไป รอมันตันนะ รอมันตันนะครับ แล้วเราจะทำการทำการอัพอุคิโอล่านะครับ ให้เป็นขั้นสาม โอเค วางปุ๊บ แล้วก็เลือกการนะครับ แล้วก็มาอัพอุคิโอล่าต่อ ต้องให้อัพให้ได้ทุกตัวก่อนนะครับ อัพให้ได้เป็นขั้นสามทุกตัวเลยนะอุคิโอล่า ปึ๊บ แล้วเราก็วางอุคิโอล่าตรงนี้อีกตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็วางเป็นขั้นสามนะครับ เอ้ย แล้วก็อัพเป็นขั้นสาม หนึ่ง สอง สาม โอเค แล้วก็กลับมาเป็นขั้นห้านะครับ แล้วก็อัพตัวนี้ อัพเป็นขั้นห้าให้ได้ทุกตัวเลยนะครับ เราจะอัพตัวที่วางตัวสุดท้ายให้เป็นขั้นห้าของตัวเป็นตัวสุดท้ายนะครับ ให้อัพตัวอื่นไปก่อนนะ ปึ๊บ แล้วก็หนึ่ง สอง wave สิบเราต้องวางโซโลก่อนนะทุกคน เราไปวางโซโลกันก่อน เดี๋ยวตัวโล่มันจะมานะครับ เราต้องวางตัวเงิน เอ้ย ตัวโซโลก่อน wave สิบนะครับ แล้วก็กลับมาอัพเป็นห้าต่อนะ โอเค เราก็อัพมาเป็นขั้นห้าหมดแล้วนะครับ เราก็รอไปก่อนนะครับ รอสักแป๊บ แล้วเราก็มาอัพอันนี้ให้ตันเลยนะครับ อัพให้ตันเลย wave สิบสองนะครับ ต้องตันตัวหนึ่งนะทุกคน แล้วก็เปิด skill ไปเลยนะครับ แล้วก็เลือกการ์ด เลือกเป็นอันแรกนะ เพราะว่าอันอื่นอาจจะไม่ไหวนะครับ แล้วก็อัพตัวทางขวาให้ตันนะครับ รอกันรอกัน พออัพตันปุ๊บ ก็กด skill นะครับ โอเค รออีก wave หนึ่ง แล้วก็ตัวนี้นะ อัพให้ตัน อันนี้คือแบบว่าเป็นสูตรที่แบบชิลมากเลยนะครับ คือดูดิ มันไม่หลุดออกมาเลยนะครับ คืออุคิโอร่านี่คือแบบ ตัวไปไปได้ทุกที่จริงๆอ่ะ คือเล่นเล่นได้ทุก story เล่นได้ทุกด้านเลยนะครับ ตัวนี้คือแนะนำให้ปั้นมากๆนะครับ buff ที่แนะนำก็เป็น buff อันนี้นะครับ ที่ผมใช้อยู่มันจะเป็นเรื่องการชนะธาตุนะครับ คือมันจะดีมาก ถ้าเป็น ศูนย์จุดสอง ปุ๊บ มันจะแบบ มันจะมาได้แค่ตัวเดียว ผมคิดว่าไปใส่ให้ตัวอื่นน่าจะดีกว่านะครับ อัพเลยแล้วก็เปิดเลยนะครับ โอเค แค่นี้ก็ผ่านแล้วนะครับ แค่นี้ก็สบายๆแล้วนะ แล้วก็รอจนจบเลยนะครับ อย่าลืมเปิด skill ของทุกตัวนะ ไม่งั้นมันจะสู้ไม่ไหวนะครับ ถ้าไม่มีคูณสองนะครับ มันจะจบประมาณ เอ่อ หกนาทีนะครับ หกนาทีถึง หกนาทีสามสิบวินะครับ ถ้าสมมุติเราจบปุ๊บ เราอย่าเพิ่งกด อะไรเลยนะครับ เรารอไปสักให้มันตัว run อันเนี้ยมันไปถึงเจ็ดนาทีก่อนนะครับ ให้เลขตรงเนี้ยมันไปถึงเจ็ดนาทีก่อนนะ แล้วเราค่อยกดนะครับ ไม่เพื่อมันจะพลาดนะครับ เพื่อแบบบางทีมันอาจจะแบบติดคีหรือว่าอะไรเงี้ย เราก็รอไปก่อน รอไปถึงประมาณ เดี๋ยวเรารอดูนะครับ เราจะรอเพื่อประมาณสามสิบวินะครับ นี่ดูดิ โอ้โห อุคิโอร่านี่คือแบบสุดๆเลยนะ สำหรับใครที่แบบว่า อันนี้คือแบบสำหรับคนที่แบบขี้เกียจเล่นนะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ คือมันก็มีโอกาสอะ เพียงแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่ว่ามันก็ยังมีโอกาสนะครับ โอเค แค่นี้ก็ไหวแล้วนะ อันนี้คือให้เรารอนะครับ อันนี้เราอย่าเพิ่งกดนะครับ ให้รอถึงเจ็ดนาทีก่อนนะ ค่อยกด รอไปก่อน คือตัวสำคัญก็คืออุคิโอร่านะครับ แล้วก็ตัวเงินนะ ถ้าเป็นเวลแปดสิบนี่คือจะยิ่งดีเลยนะครับ เราจะรอตรงนี้ให้ถึงประมาณ หกสิบจุดห้าห้าศูนย์ นะครับ แล้วเราถึงกดนะครับ พอ หกสิบปุ๊บ เอ่อ รอสักครู่ หกสิบปุ๊บ เราก็กดเลยนะครับ แล้วก็กดรัวๆ แล้วเราก็กดตรง replay รัวๆเลยนะครับ รัวๆเลย รัวๆเลย แล้วก็ กดปุ่มที่เรากดเปิดนะ กดอีกทีนึง ปุ๊บ มันจะทำการปิดแล้วนะครับ แล้วก็ให้เราตั้งเลยนะ ว่าจะตั้งว่าอะไร ผมจะตั้งเป็นตัว T นะครับ แล้วก็ เฮ้ย ตัว T มันซ้ำ ทีหนึ่ง ก็ save นะครับ โอเค อันนี้เดี๋ยวผมลบไปก่อนเลย นี่นะครับ อันนี้เราจะมาต้องมาตั้งอันล่างเลยนะครับ เพราะว่ามันจะแบบเล่นแบบว่า ไม่จำกัดนะครับ โอเค แล้วก็ลองเปิดดูเลย เราก็สามารถแบบพับจอไปทำอะไรเลยก็ได้นะครับ ถ้าสมมุติเรา เอ เอฟ เค ไปแล้วอะ เนี่ย เราสามารถพับให้มันเป็นอันเล็กๆได้เลยนะ แต่เดี๋ยวผมจะให้ดูก่อนนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไง มันก็จะทำตามเหมือนที่เราทำเลยนะครับ แบบว่าทำเหมือนกันแบบเป๊ะๆหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์อะ คือตอนที่เราเล่นอะเรา ถ้าสมมุติตอนที่เราอัดเนี่ย เราคือเราแทบจะห้ามพลาดเลยนะครับ เพราะว่า ถ้าเราพลาดปุ๊บมันอาจจะไม่ผ่านนะ คือแนะนำให้เป็นทุกตัวเป็น แปดสิบ นะ โอเค ประมาณนี้สำหรับใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด sub ให้ผมด้วยนะครับ ใครอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ บ๊ายบาย